โอ้แม่เจ้านะคะ เปิดหัวคลิปมาด้วย close up ความสวยของเต้าน้องนะคะ ลาลิสามโนบาล Oh my god you so beautiful นะคะ สวยมากๆเลยนะ เพราะว่าด้วยเครื่องหน้านะคะของน้องนะ ที่สวยอยู่แล้วนะคะ
พอแต่งอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ มันก็คือเพิ่มปังอลังการไปเลยนะ เอาจริงๆนะ อันนี้อวยนะ ดูจากคลิปนะคะ ขนาด close up ก็ยังเห็นถึงความสวยน่ารักของน้องแบบเนียนกริบอะ เอาจริงๆแทบไม่มีที่ติเลยนะคะ อ่า เราก็มาเข้าสู่บรรยากาศคอนรอบ Sound Check Day วันนะคะ ในชิคาโกนะคะ ซึ่งในชิคาโกจะมีสองรอบนะคะ วันนี้และพรุ่งนี้นะ สิบ และ สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งค่ำคืนวันที่ สิบ ของเขาก็คือวันนี้วันที่เช้าวันที่ สิบเอ็ด ของเรานะคะ ในเวลาประเทศไทยนะ อืม เราก็มาดูความน่ารักตะมุตะมินะคะ วันนี้มาในลุคอ่า อ่า ทอมบอยละอีกแล้วนะคะ แต่ผมก็เป็นจุกนะคะ <laughs> จุกแกละเปียนะคะ เออ ดูดูดูลุคของพี่เจนนะคะ น่ารักมากๆนะ เออ มาในแบบ เออ ตามเต้านะพี่ซูก็คือสบายๆ ในรอบซาวเช็คก็จะเป็น อ่า อะไรที่ exclusive อย่างที่เราบอกในทุกคลิปนะคะ อืม และเสียงกรี๊ดน่ะสนั่นหวั่นไหวนะคะ แค่ในรอบซาวเช็คนะ เราพูดถึงนะคะ ในคอนชิคาโกนี้เราทำให้เรานึกถึงชิคาโกใน ในปี สองพันสิบเก้า นะคะ Blackpink in Your Area นะคะ อืม อ่า ในชิคาโกเขาจะเป็นเดือนมีนาคมนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ สองพันสิบเก้า นะคะ อ่า ตอนนั้นน้องยังไม่มี stage solo เป็นของตัวเองนะคะ ดูนะ น้อง อ่า showcase ใน อ่า ในเพลง Swalla นะคะ Dance Performance นะคะ เออ เป็น Dance Performance ใน stage solo ของน้องนะคะ Swalla ซึ่ง อ่า Swalla เนี้ย Dance นะคือเป็นอะไรที่โด่งดังเป็นที่พูดถึงในทั่วโลกเลยนะคะ อ่า น้องจะโชว์แบบนี้ทุกประเทศในทุกใน World Tour ใช่ไหม แต่ที่ชิคาโกกับ อ่า ที่ไทยนะคะ จะเป็นที่พูดถึงมากนะคะ น้องโชว์สเต็ปได้สุดยอดจริงๆนะคะ อืม นะ แล้วดู วันนี้นคร World Tour ปีนี้นะคะ น้องมี stage solo เป็นของตัวเองนะ รู้ว่าจะได้แบบ เสียงกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวแค่ไหนนะคะ อืม ตอนนี้น้องก็คงจะโชว์ในเต็มรูปแบบกันแล้วนะคะ นะ ตอนนี้น้องบ๊ายบายกันแล้วนะ <laughs> ลง stage ในช่วง อ่า คอนรอบ sound check นะคะ ดูความน่ารักของเต้ากันนะคะสมมติเออ นี่ไง นี่ไง เออ นะ <laughs> ใครเป็นตัวนำ อ่ะ พี่เจนนะคะ พี่ลู ต่อด้วย อ่ะ เจ้าน้องนะคะ แล้วก็แชงตามหลังนะคะ เออ น่ารักจริงๆเลยนะ วันนี้เราก็เอามาฝากแค่นี้นะคะ
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย